แรงมาก เพจดังเปิดแชทปริศนานิกกี้คุยกับใครลั่นให้หนูใส่ก่อนแล้วพี่ค่อยดม ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักคนดังอย่างนิกกี้ณฉัตรกับ ก้อยอรัชพร ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วและฝ่ายหญิงขนของหนี ในโลกโซเชียลได้มีการติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิกกี้ก้อยพุ่งข้ามวันข้ามคืน และชาวเน็ตขุดคลิปคอนเทนต์กากาของนิกกี้กับสาวหมาย นุ่นสุทธิภาออกมา ซึ่งนุ่นเองก็ดูสนิทกันนิกกี้เกิดเหตุจนทัวร์ลง ล่าสุดแฟนเพจเฟซบุ๊กชื่อดังอย่างอรรถรสได้โพสต์ประเด็นข่าวก้อยนิกกี้เลิกกัน พร้อมทั้งแนบแชทปริศนาในคอมเมนต์ไม่รู้ว่านิกกี้คุยกับใคร ซึ่งมีใจความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกางเกงใน หลังจากที่แชทนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์มากมาย อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยนะจ๊ะ